ผมเป็นคนที่
ฮังเล
เรื่องงานวัฒนธรรมและงานหลักๆของผมก็คือ
ทำอะไร กวนเนาะ ฮังเล
ชอบฟังแต่เสียง
แหมทำมาเป็นหันตูดดูเนี่ยขนยังขึ้นไม่เสร็จอีก ใครหลอกมาดูดิ
นี่คือตัวเรา
หันตูดทำไมไม่เอาดูหน้าหน่อย มายิ้มหน่อยนี่ขี้ใครอีกแล้วเนี่ย เธอร้ายเธอร้ายเธอไปไหน
ไม่ใช่งานที่เราถนัด
ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อยเล่นตัวเหรอ อันไหน ยิ้มไหน งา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 งำ อ๋อ โอ้กัดนิ้วเขาเหรอ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ ว้ายเฮียกันล่อเขาเหรอ อันเน่เน่เน่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์อ้าย อ้ายกัดแขนแม่อ้ายอ้าย อ้ายนี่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 จับพุงมันเลย อ้ายอ้าย เออกิ้งด้วย อ้าย นี่แน่ นี่แน่ บุ้ง อ้ายอ้ายกัดแม่อ้ายกัดแม่เอากัดแม่ม้วน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไอ้หมูไอ้หมู ดูมันดูมันดูมัน กัดเบาๆนะนี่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 แน่ ฮันแน่ฮันแน่ อะไรนะเธอหลอกฉันเล่นด้วยเหรอหลอกฉันเล่นด้วยเหรอนี่เนี่ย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 โอ้ยกินกันตกโซฟาอ่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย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 มันวิ่ง วิ่งเหรอวิ่งหนีเหรอนะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าเล่ห์เหรอ อ่ะกิ้งเอาม้วนตัวอู อู อูไร้กาดไร้กาดมันไร้กาดมันไร้กาด เนี่ยเนี่ยเนี่ย มุกเยอะนี่แน่นี่แน่หันตูดนะ เนี่ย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 นี่ เร็ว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 โทรศัพท์พี่มาเร็ว